ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเป็นอีกวันหนึ่งที่ดิฉันยังอยู่กับท่านมุขนายกฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชนะคะซึ่งท่านเป็นประมุขปกครองเขตมิสซังกรุงเทพแล้วก็ในอีกวันสองวันข้างหน้านั้นท่านจะได้รับการสถาปนาเป็นพระคาร์ดินัลโดยองค์พระสันตะปาปาด้วยค่ะกับนมัสการสวัสดีท่านพระคุณเจ้านะคะท่านขาเมื่อวานนี้เราคุยกันไปเกี่ยวกับที่มาที่ไปของตำแหน่งพระคาร์ดินัลซึ่งถือว่าท่านก็ได้รับเกียรติในการรับเลือกจากองค์พระสันตะปาปาให้เป็นพระคาร์ดินัลองค์ที่2ในประเทศไทยคราวนี้เรื่องของหลักการของศาสนาคริสต์นะคะเท่าที่ดิฉันพอทราบก็คือเรื่องของความรักความมีเมตตา
ครับ
กับวันวาเลนไทน์คือเข้าใจว่าสมัยนี้เด็กๆวัยรุ่นอาจจะมีความเข้าใจวันวาเลนไทน์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของคำว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย
ครับ
แก่นแท้คืออะไรคะท่านคะ
อันดับแรกทีเดียวก็คงจะมาจากคำสอนในคริสตศาสนานี่เองนะครับที่เราเชื่อในพระเจ้าองค์ความรัก
ค่ะ ค่ะ
และเพราะพระเจ้าเป็นองค์ความรักเนี่ย พระเยซูคริสต์เจ้าก็ได้นำความรักในชีวิตพระเนี่ยมามอบให้แก่เรามนุษย์นะครับทีนี้เมื่อพูดถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับอันดับแรกทีเดียวต้องบอกว่าในคริสตศตวรรษแรกๆนะครับมีผู้ที่ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลายองค์
อ๋อ
นะครับซึ่งตั้งแต่
เหรอคะ
ประมาณสักศตวรรษที่2ศตวรรษที่ 3เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีแล้วนะครับและบางท่านเนี่ยก็เป็นวาเลนไทน์หรือวาเลนติโนเนี่ยนะครับที่ได้สละชีวิตยืนยันความเชื่อ ในการที่ว่าท่านเหล่านี้สละดำเนินชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่ง
ค่ะ
ชีวิตของท่านเนี่ยก็เป็นนักบุญเหมือนกันเป็นเซนส์เหมือนกันนะครับวาเลนไทน์ด้วยนะครับในประวัติอันนี้เนี่ยท่านเป็นผู้ปกครองนะครับของชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและเนื่องจากในสมัยจักรพรรดิโรมัน
ค่ะ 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 ค่ะ
คลาวดิอุสนะครับซึ่งเวลานั้นคริสตศาสนายังไม่มีอิสรภาพในการดำเนินชีวิต
ค่ะ เออ ค่ะ
ดังนั้นจึงจักรพรรดิคลาวดิอุสเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้มีการแต่งงานแบบคริสตศาสนา
อ๋อ
นะครับเรียกว่า
อ๋อ
และถึงขนาดกวาดล้างเลยนะครับดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้
กวาดล้างเลยกวาดล้างค่ะ
วาเลนไทน์เนี่ยพยายามจะช่วยเหลือนะครับบุคคลต่างๆที่เขามีความรักกัน
อืม อ่า
ในลักษณะที่เป็นความรักที่ดีที่เพื่อเขาจะได้สามารถดำเนินชีวิตในครอบครัวและมีความรักนะครับ
ครอบครัวได้อ๋อค่ะ
และท้ายสุดท่านนี้เนี่ย ก็คงมีความรักด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
กับสตรีผู้หนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็เป็นความรักที่งดงามที่ประเสริฐนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยท่านก็ถูกจับแล้วก็
ค่ะ
ถูกประหารชีวิตด้วยนะครับแต่ในก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยท่านก็ได้พูดถึงความรักที่ท่านมีและก็ที่มีต่อสตรีที่ท่านรักนั้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นล้วนจะเป็นความงดงามทั้งสิ้นดูง่ายๆนะครับจากคำสัญญาในการแต่งงานของผู้ที่เป็นคริสตชนและคริสตชนคาทอลิกด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำสัญญานั้นจะบอกว่าอย่างไร เวลาที่ทั้งคู่จะแต่งงาน
ค่ะ
ผมจะรักคุณ
อืม
ฝ่ายหญิงก็บอกดิฉันจะรักคุณ
ให้
ไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ายามมีหรือยามจน
ค่ะ
ไม่ว่ายามป่วยไข้หรือยามสบาย
ค่ะ
จนกว่าชีวิตจะหาไม่จนกว่าความตายจะพรากเราจากกัน
อื
ซึ่งก็หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าต่างฝ่ายต่างพร้อมที่จะให้กันและกันจริงๆแล้วเป็นการให้โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ม ค่ะ ให้กันอืม อ๋อ
ให้ทุกวันให้เป็นอย่างต่อเนื่อง
ขนลุกเลยนะเนี่ย
จนกว่าความตายจะพรากเราและเพราะเหตุนี้เองการแต่งงานของคริสตศาสนาจึงไม่มีการหย่าร้าง
ค่ะ ไม่ให้หย่าอา
เพราะเป็นการมอบชีวิตทั้งชีวิตให้แก่จึงเรียกว่าตั้งใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากให้เป็นความรักแท้
ความรักแท้ ฟังแล้ว ซาบซึ้งประทับใจแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเรียนถามท่านว่าแล้วความรักเช่นนี้เราสามารถมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขความขัดแย้งในสังคมไทยหรือว่าสังคมโลกใบนี้ได้อย่างไรนะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 027148888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
วันนี้มีวิธีง่ายๆทำให้คุณสุขภาพดี
ห่างไกลความดันสูง
ห่างไกลโรคหัวใจ
ห่างไกลไตวาย
ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต
ลดกะปิครึ่งหนึ่ง
ลดเกลือ
ครึ่งหนึ่งซีอิ๊วครึ่งหนึ่ง
ลดเต้าเจี้ยวครึ่งหนึ่ง
ลดซอสหอยนางรมครึ่งหนึ่งพริกน้ำปลาครึ่งหนึ่ง
ปลาร้าครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง ง่ายๆแค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 027148888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
งในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
หนุ่มสาวเซเว่นคอมเมนต์แล้วเนาะ ร้านเขามองจ้อง
ผมว่าออกสตาร์ทมาดีเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมดเลย
ตะลุยทุกที่ตะลุยทุกแห่งตะลุยทุกเรื่องราวต้องชมในรายการ Say Hi ศุกร์นี้เที่ยงคืน 5 นาทีค่ะ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ พวกเรามีความรักมาฝากทุกคนเลย สไตล์ Eco Life หรือรักโลกค่ะ
Happy Valentine's Day
ใน Living in Shade
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับความรักแบบวันวาเลนไทน์ที่แท้จริงกับท่านมุขนายกฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชพระคุณเจ้าค่ะ ความรักดูยิ่งใหญ่ ทีนี้ถ้าเราจะ แผ่ความรักออกไปให้ใหญ่ขึ้นมาในระดับสังคมในระดับโลกเนี่ยความรักจะช่วยเยียวยาปัญหาความขัดแย้งรบฟันฆ่ากันอะไรแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ในความคิดของคริสตศาสนานะครับ
ค่ะ
อันดับแรกทีเดียวความรักนั้นมีเราเรียกว่ามี3ขั้นนะครับขั้นแรกก็คือจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเองนะครับซึ่งจริงๆท่านนี้ก็คือขั้นของสิทธิมนุษยชนทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
กฎหมายต่างๆที่มีในสังคมโลกเป็นแบบนั้น
ค่ะค่ะ
และถ้าจะไปดูนะครับในพระคัมภีร์ของทุกศาสนา
ค่ะ
นะครับจะมีข้อความหนึ่งที่คล้ายคลึงกันแต่เนื้อหาสาระตรงกันในระดับนี้นั่นก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
จงทำต่อผู้อื่นในสิ่งที่ท่านปรารถนาให้เขาทำต่อท่าน
อืม
และจงอย่าทำต่อผู้อื่นในสิ่งที่ท่านไม่ปรารถนาให้เขาทำต่อท่าน
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่านี่คือความรักที่เคารพซึ่งกันและกันอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นแล้วคริสตศาสนาโดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ปฏิบัติก่อนและพระองค์ก็ทรงเรียกร้องจากบรรดาคริสตชนศิษย์ของพระองค์เป็นอันดับแรก
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้เขาจะต้องเป็นคนแรกที่เริ่มรักคนอื่นก่อน
อื
หมายความว่าพร้อมที่จะรักผู้อื่นมากกว่าตัวของตัวเอง
รักตัวเองอ๋ออันนี้เริ่มขั้นต่อไปละขั้นมากขึ้น
เป็นอีกสัก ครับ ซึ่งหมายถึงขั้นที่แม้กระทั่งจะให้อภัยต่อศัตรูได้และพระองค์เองก็ได้เป็นแบบอย่างไว้
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน
ตรึงไม้กางเขน
นะครับที่พระองค์วอนขอพระบิดาให้อภัยแก่ผู้ที่ได้นำพระองค์มาตรึงกางเขนนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะเกิดเป็นความรักซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ อื
ที่จะทำให้สังคมนี้มีความสุข
ม ค่ะ
เราเรียกกันในนักการศาสนาว่า Golden Rule
อ๋อ
คือกฎทอง ที่มีอยู่ในทุกศาสนา
ค่ะ
นี่คือจุดพบกันนะ
ถ้าเราคิดแค่ว่า
ใช่
เราทำกับคนอื่นเหมือนที่เราอยากให้คนอื่นทำกับเรานี่
ครับ
จบปัญหาอะไรไปเยอะเลยนะหญิงว่านะคะ
ครับ ครับ แต่ในทางปฏิบัตินั้นก็คงต้องช่วยเหลือกันนะครับเพราะหลายๆครั้งเราก็อาจจะยังอ่อนแอยังผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บกพร่องนะครับแต่สำหรับทางเราคริสตศาสนานั้นแน่นอนเราสามารถได้รับการอภัยจากพระเจ้าได้
ค่ะ นี่สำคัญคือรักแล้วต้องรู้จักให้อภัย
นะครับ ครับและเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญเพราะเหตุนี้เองเนี่ยเราจึงสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
อ
และจากการเริ่มต้นใหม่เนี่ยทำให้คนเราเข้าใจว่าเป็นไปได้
ืม คือการสารภาพบาปหรือเปล่าคะท่านคะ
ด้วยครับและการเปลี่ยนแปลงหลังจากสารภาพบาปแล้วหมายถึงต้องชดเชยความผิดด้วยนะครับหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ที่จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะโอ้เพราะฉะนั้นความรักนี่จะยิ่งใหญ่มากเลย
ครับ
ไม่ใช่แค่ในครอบครัว
ครับ
ไม่ใช่แค่คนรอบๆเราแต่คือเราเผื่อแผ่ความรักไปได้แล้วถ้าเกิดว่าทุกคน
ครับ ครับ
ต่างคนต่างเผื่อแผ่ความรักสังคมก็จะสงบได้แล้วถ้าระดับโลกล่ะคะท่านคะ
ครับ ครับ
ความขัดแย้งมันค่อนข้างรุนแรงมากหญิงว่ารุนแรงมากขึ้นทุกวัน
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นความขัดแย้งข้ามศาสนาด้วยซ้ำไปตรงนี้ท่านคิดว่า
ครับ ในสิ่งต่างเหล่านี้ก็อาศัยการเสวนานะครับเสวนาศาสนา
อืมค่ะ ค่ะ
เสวนาระดับของสังคมของรัฐของอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
บทบาทของพระสันตะปาปาฟรานซิสและพระสันตะปาปาทุกพระองค์ยอห์นปอลที่2ซึ่งเวลานี้เป็นนักบุญแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยอห์นที่23นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระสมณศาสตร์ของพระองค์ที่ชื่อภาษาละตินว่า Pacem in Terris ซึ่งแปลว่าสันติสุขในแผ่นดิน
อืม อืม
ได้รับ Nobel Prize รางวัลสันติภาพโนเบลนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าพระศาสนาเนี่ยในทุกศาสนาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราพยายามที่จะเผยแพร่ข่าวดีนี้นะครับข่าวดีที่จะทำให้พูดง่ายว่าเราพยายามค่อยๆเสริมสร้าง
อืม ค่ะ
ให้อารยธรรมแห่งความรักความเมตตาเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นในสังคม
ค่ะ อาจจะทำให้สังคมเราดีขึ้นกว่านี้ก็ได้
ครับ
นะคะวันนี้
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าและขออนุญาตแสดงความยินดีกับพระคุณเจ้าวันพรุ่งนี้คงจะ
ครับ
เรียกได้เต็มปากแล้วว่าเป็นพระคาร์ดินาลนะคะกราบขอบพระคุณท่านค่ะท่านมุขนายกฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชประมุขปกครองเขตมิสังกรุงเทพวันที่ 14 นะคะสามารถชมการถ่ายทอดสดพิธีการสถาปนาตำแหน่งพระคาร์ดินาลได้ทางช่อง TNN 24 นะคะบอกข้ามช่องเลยไม่เป็นไรแต่ว่าพวกเราจะได้ชมกันทุกๆคนนะคะช่วงประมาณบ่ายๆนะคะลองติดตามชมกันได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าของขวัญวันวาเลนไทน์นอกจากจะเป็นดอกกุหลาบแล้วทำไมถึงต้องเป็นช็อกโกแลตด้วยไปดูกันเลยค่ะ ในยุคโรมันที่นักบุญวาเลนไทน์ได้เสียชีวิต ช็อกโกแลตเป็นของหายากจึงเป็นสิ่งมีค่าที่คนรักจะมอบให้กัน เพื่อสื่อถึงความรัก อีกทั้งช็อกโกแลตยังเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ มิตรภาพและสันติภาพ ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง นอกจากนี้ช็อกโกแลตยังมีประโยชน์ เพราะมีฟลาโวนอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ และยังกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินที่ช่วยคลายเครียด และทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครได้รับช็อกโกแลตเยอะในวันวาเลนไทน์ก็อย่าทานทีเดียวหมดนะคะ เพราะจะทำให้อ้วนได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ